Mental. Stand your ground and fight. Let's go fucking mental.
เพื่อนเด้อ เราคนจนไม่
Stand your ground and fight.
ได้ ยังได้ใจกับปืน
Let's go fucking mental.
คนอยู่ไหน เดี๋ยวผมไป
Stand your ground and fight. Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
Pistol สมิง What พวกก็สามัคคีแล้วเธอมีปัญหาบรรยากาศทั้งห้องตึงอะคนละไม้และคนละมือก็ถ้าเกิดได้ปืนมาชักแล้วก็ต้องดึงอะปฏิบัติก็เพื่อตะกับปฏิบัติกับกูจำเอาไว้ข้อหนึ่งอะในทางปฏิบัติได้คันที่ทันโทร5191พ่อมึงอะมึงกันได้ไหมล่ะเดี๋ยวมึงเละตุ้มเป๊ะคนชั้นต่ำอย่าได้เหน็บกัดก็มีคิดเลยว่าที่มันนะเพื่อนกูตีนเกือบร้อยปาร์ตี้ไม่เก็บบัตรบนลูกพี่เลือกบัตรกูแล้วมาทำปฏิมากรรมหรือตีนไอเด็กสัตว์ก็ไม่นึกเลยว่าแท้จงเบยถ้ามีแค่นั้นเข้าฝึกคอใส่เหล็กดัดเคยที่ว่าดูปฏิการไปหาอยู่บาบาทำมึงลองทำเร็วลูกกุศลเขาไม่ได้แปะให้มึงด้วยแผ่นทองคำเปลวปฏิวัติบริการพลพรรคและสายเส้นป้องกันแนวก็ทุกวันนั้นไม่ได้เข้าฟิตเนสแต่กูใช้ตัวกูเองเป็นดัมเบล น้ำพึ่งเรือเกิดเป็นเสือพึ่งป่า เมื่อกฎหมายไม่ได้อะไรขึ้นมา ความยุติธรรมกูมีแต่เพื่อนพึ่งพาทำเพื่อนกูทำให้เลือดมันขึ้นตา
อะไรมามากมา
มึงกันได้ไหมล่ะเดี๋ยวมึงเละตุ้มเป๊ะคนชั้นต่ำ
ยเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
สมิง กองโจร เฮ้ย ไม่ได้เป็นแค่เด็กแต่ดูตีนมันแม่เหล็กสมิงดินแดนครูก็วันเดียวเลยวันสุดท้ายที่ง่ายคือเมื่อวานไม่เคยดูแคลนปกติแล้วมันจะมีไม่กี่คนรับกระสุนได้แทนกูยังไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ละวันนั้นบริการปืนอัตโนมัติมันเจ็บกูแทนเพื่อนที่เขาไม่ทิ้งเลยมาท้อยก็มาดูตอนที่มีความรุนแรงถึงมันยังไม่ทูดในเวลาผ่านแต่ละวันที่เราสักคนโดนรุมแทงกัญชาธรรมตากูเบาความเศร้าธรรมตากูมันแดงรู้ไว้กูนั้นไม่ได้กินและไม่ได้นอนเพราะชีวิตเพื่อนกูมันแพงคอยความแค้นใช้กระสุนเราปีนภาวนาทุกวันให้หัวใจเราคลีนฆ่าได้ยังไม่ได้ไม่ได้มาเอาซีนมึงจะเอาลูกปืนรู้ว่ามึงจะเอาตีนกรรมการก็ไม่มีโดนฟันโดนตีก็ไม่ได้เป็นเด็กแค่เหล็กบาดบรรยากาศก็ไม่มีให้มึงเดี๋ยวกูร้องเลือดไม้เจ็ดขาดคนอย่างมันไม่ได้เข้าใจความหมายเพื่อนตายอย่างเด็ดขาดเข้ามาใจก็ไม่รู้มึงก็ไม่ได้ขึ้นในเวทีเดี๋ยวซีพีเก็บกวาด Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตาย เป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
สะเทินน้ำสะเทินบกเชิญธงขึ้นเสา ชีวิตแม่งยากเหมือนแบกเรือยางขึ้นเขา ไม่เคยเสียควันเพราะกูนักรบซอมเบ้สถานการณ์เลวร้ายกูชอบแถวหน้าจอมเท่สอบจามนุษย์กบหรือลีก็สมชายช่างเป็นนยสักครั้งใส่จากฟังหรือไทยจนวายปานทหารราบขอรายงานตัวนาวิกโยธินภาคสนามรายการ ทั่ว
Let's go fucking mental. Stand your ground and fight. Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ตั้งแต่กูรู้ความถามกูได้ ว่าคนตายแต่รุ่นปู่ตรูคนไม้เมื่อเราทุกข์คมเองเคยเก่งใคร ไกวก็ไฟกูอีดับจับด้วยมือ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
จอกให้ผาเลยว่ะ
ณต่อจากนี้ไปแขกผู้มีเกียรติจะได้พับกบ พบกับผลงานการแสดงของมิกกี้สมิงและซีพีไอพวกปากหมาเตรียมรับกระสุนของมิกกี้เอาไว้ มิกกี้ลุย
สั้นๆเลย ปืนสั้นเว้ย ดังลั่นเลย ปืนลั่นเว้ย สั้นๆเลยไอสัตว์ปืนสั้นเว้ย ดังลั่นเลยไอสัตว์ปืนลั่นเว้ย
คำนับรับพรเสียเลือดมังกรเสียเลือดบางต รชาติเชื้อนักกลอนไม่มีภาษีอากรลูกกระสุนพอเมื่อทอนเก็บเอาไว้อยู่ในอาภรณ์เผื่อคนในอะไรอาวรณ์เป็นลูกปืน11เป็นนักเลงตอน17ถ้ามึงทำพวกกูเจ็บ กูรับรองว่ามึงเสร็จ
ลูกปืนกูเหมือนขบเบ็ดทั้งเบ็ดเสร็จและเบ็ดเสร็จและศัตรูไม่รู้จักเข็ดกูขักเสลดบอกอาณาเขตซามิกี้นั้นมีทีเด็ดกูเป็นลูกครึ่งไม่รู้จักเผ็ดกูเกิดมาเป็นเหมือนลูก11และเป็นนักเลงตอน17ละลอบสังหารในภาคสนามมันลมเปลี่ยนคืนทิศเพชรฆาตประหารเส้นทางขนานมันเสี่ยงชีวิตสนุกสนานตามมาตรฐานลูกปืนกูไม่มีพิษกูไม่สมัครสมานกับเดรัจฉานกูไม่มีมิตรนักเลงทำเนียมขนบไม่คิดจะจบสังเคียระบบ MC ตะกบอย่าคิดสยบไปเข้าประกับปืนเข้าประกบเล่นสกปรกอย่ามาตลกปืนกูจะตบเดี๋ยวมึงอย่าหลบมึงโดนตะปบจนซัดสลบทุกคนอยู่ในความสงบอ่ะกูมีลูกบ้ากับปืนคู่ซ่าเจอกันซึ่งหน้าไม่ใช่ผู้กล้าเว้ยหมารุ่นป้าทำตัวเป็นผู้ว่าเก็บขาคู่หน้าไว้เดี๋ยววัยรุ่นฆ่าเว้ยสั้นเลยปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยปืนลั่นเว้ยสั้นสั้นเลยไอสัตว์ปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยไอสัตว์ปืนลั่นเว้ย
คำนับรับพรเสือเลือดมังกรเสียเลือดบางตอนชาติเชื้อนักกลอนไม่มีภาษีอากรลูกกระสุนพอเมื่อทอนเก็บเอาไว้อยู่ในอาภรณ์เผื่อคนในอะไรอาวรณ์เป็นลูกปืน11เป็นนักเลงตอน17ถ้ามึงทำพวกกูเจ็บ กูรับรองว่ามึงเสร็จ
แต่งตัวไปหาคนตาวันนี้น้องจากไปล่าไก่ล่าไก่ เอากระเป๋าไปหนึ่งใบ
เฮ้ยลองไปดูบัตรลอง
เห็นที่พี่ชายต้องไปก้มกองก้มกองดีเจ
ไปดูไอ้ ตรงคือเราเป็นไงวะ ตรง wallet อะใครดูเป็นมั่งอ่ะกูลืมกูเขาใช้
มิกกี้ฮันกา